เป็นไงน้องสร้างตัวเองเสร็จละ สวยไหม
สวยกว่าตัวจริงประมาณ90%
โอ้ยตัวจริงสวยกว่า นี่ดูชุด เป็นชุดสีขาวเห็นเปล่า แล้วก็รองเท้าเป็นรองเท้าเพย์บอยสีดำ
สวัสดีครับ
หล่อเปล่า ถ้าใส่แว่นเหมือนรูม 29เลยนะ
ถ้า
น้องชอบเขาที่สุดเลยตรงนี้ชอบเขา
ชอบเขาเหรอทำไมไม่ชอบเราบ้างอ่ะ
โอ้ น่ารัก เขาชอบเขาที่อยู่ตรงทางอ่ะ
คางยังไงอะ เนี่ยก็เป็นซะอย่างเงี้ย
รินเดเระจัง สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับพี่ลินค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่พี่ลินจะทำลงใน channel เนาะ ไม่เคยแบบว่าเล่นเกม The Sims กับใครมาก่อนเลยนะคะ หมายถึงไม่เคยแบบ ลงคลิป The Sims ที่เล่นกับคนอื่นนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นคลิปแรกนะคะ ที่พี่ลินเล่นเนาะ วันนี้นะคะพี่ลินจะมาเล่นภาคใหม่นะคะ ชื่อภาคว่า The Sims 4 Parenthood นะคะ ทาง EA เนี่ยเป็นคนส่งเกมนี้ให้พี่ลินเองเลยนะคะ ดีใจมากได้รับเมลจาก EA นะคะ ปลื้มเวอร์แหมเล่น The Sims 4 มาหลายปีนะคะ ซื้อของเขาอุดหนุนของเขาและในที่สุดนะคะ เขาก็ส่งมาให้เราเล่นฟรีๆเลยภาคนี้เกี่ยวกับอะไรก็หลายๆคนนะคะอาจจะเคยเห็นตัวอย่างมาแล้วนี้นะคะจะเจาะจงเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ การเป็นพ่อแม่ที่ดีนะคะ เพิ่มทักษะการเป็นพ่อแม่ เพื่อเลี้ยงลูกให้เติบใหญ่ แล้วก็ปลูกฝังนิสัยนะคะ ให้ลูกน้อยเราเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ จากประสบการณ์จริงจากตัวอย่างที่พี่ลินดูนะคะ ถ้าลูกเราทำผิดเนี่ยเราก็สามารถติเตือนนะคะ แล้วก็สั่งห้ามได้ด้วย อย่างเช่นเคอร์ฟิวห้ามเล่นเกม ห้ามเล่นคอม หรือว่าห้ามนู่นห้ามนี่ หรือว่าต้องนอนกี่โมงอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็จะมีเด็กที่แบบว่าดื้อๆหน่อยอะไรอย่างนี้แบบทำบ้านเลอะเทอะเลย ก็ส่วนใหญ่แล้วภาคนี้จะเกี่ยวกับครอบครัวเลยนะคะ สายสัมพันธ์แห่งครอบครัว ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องให้ดูบ้านก่อนนะ นี่บ้านของเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นใครแม่งยืนหน้าบ้าน แล้ว
<laughs> ไม่รู
ไม่ทงไม่ทัก
้อันนี้จะให้ดูบ้านก่อนนี่ ใกล้ๆเรามีร้านกาแฟด้วย น้องจะให้หนูทำงานที่นี่ มุงมิงไหม
เป็นเจ้าของเป็นเจ้าของใช่ไหม
ไม่ ให้เป็นพนักงานเนี่ยแหละ ร้านเค้กอ่ะ
ฮะ
ร้านเบเกอรี่ใกล้ๆ ใกล้ๆบ้านเราเลย บ้านเรามุงมิงไหม ทำไมเดินอย่างนั้นอ่ะ
คือ
คืออะไร
เหมือน เหมือนไม่ลูกละ10กว่าคนน่ะ
<laughs>
ตุ๊กตาเต็มบ้านอะไร
ก็แบบไว้ปั๊มลูกไง โถ <laughs> น้องเขินอ่ะ
ปั๊มได้ไหม ตรงโซฟาเนี่ยปั๊มได้ไหม
ไม่เอาทะลึ่ง เดี๋ยวเราเล่นเกมกันไหม หรือไง ลองให้แบบเล่นเกมกันเปล่า อ้าวดูทีวีเฉยเลย
แล้ว เราไม่ได้เล่นเกมกันไม่ได้เล่นเกมกันอยู่เนี่ย
ก็เล่นอยู่ไง ก็ให้ในซิมเล่นเกมอ่ะ ดูทีวีกับน้องหน่อยดิ
อ๋อ
ทำไมหนวดเป็นงั้นนะ
ก็ดูเด็ก หนวดคนมีคลาสรู้จักอ่ะ
น้องลงในเฟซใช่ไหม แล้วเขาบอกเหมือนทอมรูม39เลย
ไม่ได้เหมือนทอมแต่ทอมมาเหมือนผม
เหรอจ๊ะ
จ้ะ
รู้สึกว่าทอมเขาเกิดก่อนนะ นี่ดูทีวี
เอ้ยแต่สไตล์เนี้ยผมเรียกก่อน
ดูเรื่องอะไรอ่ะ น้องหมา เฮ้ย หมาวิ่งไปไหนน่ะ เฮ้ย เจอมัมมี่ น่ากลัว เฮ้ย เล่นเกมกันดีกว่า เอ้า ไปไหน เดี๋ยวเล่นเกมกันก่อน เฮ้ย
อ๋อ
มีเด็กที่ไหนมาเนี่ย
ลูกใครวะเนี่ย
ลูกใครอ่ะ อ้าว ประตูปิดใส่เฉยเลย ลูกใครอ่ะ
เดี๋ยวคือ คนแถวนี้เขาไม่มีมารยาทใช่ไหมเนี่ย
ทำไม
อยู่ๆก็มาเดินมายืนอยู่หน้าบ้านคนอื่นไม่ทักไม่ทาย
ก็เขา <laughs> ก็เราต้องไปทักทายเขานี่ไง เดี๋ยวให้
อะไร
เดี๋ยวน้องมาทักทาย เอาเข้ามาเฉยเลย
เออเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีมารยาทจริงๆเลย
ไม่รู้ เด็กที่ไหนไม่รู้ก็เห็นบ้านเราแบบน่าเข้าไง
เดี๋ยวมึงเข้ามาทำไมเนี่ยฮะ
<laughs>
เออแล้วมึงเป็นใครเนี่ย
เด็กเขาออกจะน่าเอ็นดูอ่ะ ลูกหรือเปล่าไปทำผู้หญิงคนไหนท้องมาหรือเปล่าแล้วเขามาตามหาพ่อ พ่อจ๋า พ่อจ๋า <laughs> ใช่เปล่า
แสดงว่าโอเคใช่ไหม เห็น
โอเคอะไร
น่าจะโอเคใช่ไหมก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยว
เห็นไม่ว่าอะไรเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะโดน ไปเลยไปคุยกับน้องเลย อ้าว นี่ไง
นี่ไงแม่มาแล้ว
<laughs> ตายแล้วแม่เขามาตามแล้วเนี่ย ว้าย แม่หนูมาตามหนีดีกว่า เราทักทายเขาไหมเนี่ย ผู้หญิงคนนี้น้องเล่นแล้วเจอบ่อยมากเลยอ่ะ คาร่า
คาร่า
ทำไมเราคุยกันที่เนี่ย
ที่แบบว่า แบบเดินมากเกินไปก็เลยแบบค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้าง
ก็เลยแบบ เมื่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ปวดเมื่อยนิดนึง
อุ๊ย ทำไร
ไม่ส่งมุกต่ออีกนะ
มุกอะไรอ่ะ
ขาล้าไงคาล่ากับขาล้า
อ๋อ <laughs> น้องไม่รู้ แต่เห็นเมื่อกี้ปะ แบบกำลังอ่อย อยากรู้ว่าถ้าเราไม่กดสั่งอะไรเนี่ย ซิมมันจะทำอะไรกันบ้าง พูดคุย กับบิลลี่ คุยเรื่องอะไรอ่ะ
ดูหนังโป๊ไหม
เราไม่ชวนน้องปั๊มลูกเลยหรอ ดูบ้านน้องก่อนสิ เนี่ยดูดิ อุตส่าห์แบบหาโหลดมาแล้วก็มาปรับปรุงเพิ่มตกแต่งเพิ่มอ่ะ ดูดิ เอาจะมุ้งมิ้งอ่ะ เนี่ย
โอ้เมง
จริง เห็นไหมตุ๊กตาเต็มบ้านเลย เด็กๆก็แบบอยากจะเข้ามาเห็นปะล่ะ
จ้า
นี่ ในสวนหลังบ้านนี่เห็นไหม น้องคนนี้มาเล่นเฉยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ถือวิสาสะเข้ามาแล้วยังมา เล่นเครื่องเล่นเฉยเลย
มาเลย
เห็นบ้านตัวเป็นบ้านอะไรเนี่ย
ในหมู่บ้านของเราก็จะมีบ้านแบบสีชมพูมุ้งมิ้ง แล้วก็อันนี้บ้านหลังนี้เป็นบ้านของเอลซ่ากับอันนา
อ๋อที่เป็นตลกใช่ป่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนา
อะไรอทัด
จาก Frozen อะการ์ตูนดิสนีย์อะ เป็นคอม
เนี่ยแหละ
บ้านเรามีคอมเครื่องเดียวอะ
เกม
อ้วนทำอะไร
นะครับ
อ่านหนังสือเหรอ โอ้ยเหลือเชื่อ
ฮะชีวิตจริงก็อย่างนั้นแหละ
ชอบอ่านการ์ตูนใช่ไหมโดจินอะไรอย่างงี้
บ้า
เอ้ย ปวดฉี่อะ เอ้ย
ไม่ทงไม่ถกเลยนะ
ไม่อะฉี่ทางนี้แหละ นี่ไม่สงสัยเหรอ มีส้วมเด็กด้วยอะเห็นเปล่า
ไม่น่า ไม่น่ามันเปรี้ยว
เปรี้ยวอะไร มันเค็มไม่ใช่เหรอ ไม่เคยชิมเหรอ
ๆอ้าว รู้นี่ รู้นี่ว่าเค็มอ่ะก็ปรับปรุงบ้างนะ
<laughs> ทำไมชอบไปเก็บอะแล้วทำไมแบบชอบเดินออกมานอกบ้านอะ เนี่ยชอบออกมาอย่างนี้แล้วก็เข้าไปใหม่อะ
เขาเรียกว่า มันเป็นวิถีคนมีคลาสแต่นะ
<laughs> น้องว่าไม่มีประตูแน่เลย เดี๋ยวน้องตกแต่งบ้านแป๊บนึงนะ
เออใช่มันไม่มีประตูระหว่างห้องนี่หว่าระหว่าง
เนี่ยเห็นป่ะ
นี่อะ
เออ ไม่มีประตู น้องว่าอันนี้ขายทิ้งดีกว่า
เอาออกบ้างเถอะ
มันรกอะ
สิงสาราสัตว์ทั้งบ้าน
ต้องเปิดสูตรอันนี้ก่อน มันเป็นสูตรที่เราแบบ วางได้ทุกที่ นี่ จะได้ตั้งของแล้วก็ทำประตูได้ อุ๊ย กดผิด โอเค ซื้อประตูก่อน สีเขียวเลยเหรอ
รสชาติเป็นไงอ่ะปลาตู
คืออะไร
ปลาตู
ประตูอ่ะ ประตูอ่ะ ไม่รู้จักประตูเหรอ
อ๋อ อ๋อปลาที่ไม่ใช่ของทอดเหรอ
นั่นมันปลาทู อย่าเล่นมุกดิ
อ๋อเหรอ
แบบนี้ได้ไหม ได้อยู่นะ โอเค เราจะมีประตูกันแล้ว เอ้ย ประตูกันแล้ว ทำไมไม่อยากดูชั้นบนบ้างอ่ะ ไม่ถามน้องเลยว่าข้างบนเป็นยังไง พาไปดูหน่อย ฮะ
ถามจริงมันมีประตูห้องน้ำป่ะเนี่ย
มี ไม่ โอ้ยไม่เข้าใจ มันเป็นแบบนี้ ถ้าเรายกกำแพงขึ้นมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม แต่มันจะเล่นยาก
โอเค
ถ้าเรายกกำแพงขึ้นมันจะเล่นยาก
คือ ไม่ใช่ไม่ใช่คือมันเดินแบบ ทะลุประตูอะทะลุอะไรแบบไม่ตรงไม่เปิดไม่ปิดอะ
นี่ไงเปิด มันเปิดอัตโนมัติประตูที่นี่อ่ะ
อ๋อ
เห็นไหม เห็นปะเห็นปะ
อ๋อ
เปิดแล้วก็ปิดเอง อ้าว เห็นไหม
ดูไม่น่าจะไฮเทคอะเนี่ย
ไฮเทคสิ แต่ถ้าเล่นแบบเนี้ยมันงง
ดูน่าจะ ไม่ไม่มันน่าจะเป็นพลังงานลึกลับมากกว่าเนี่ย
เอ้า น้องแล้วเด็กคนนี้ยังไม่กลับบ้านเลยอ่ะ ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันควรจะไปได้แล้วล่ะ เห็นไหมเด็กคนนี้มันไปเองเลย เนี่ยโกรธแล้วเนี่ย เนี่ยหน้าโกรธอย่างเงี้ย เห็นปะ โกรธอะไรอ่ะ เอาไปแล้ว ไปเฉยเลย
หึ
โอ้ย วิดพื้นเฉยเลย
เยอะๆอ้าวคนมันฟิต
จ้ะ
ชีวิตจริงก็อย่างนี้แหละ
ตอนนี้ทุ่มนึงแล้วเราจะไปนอนกันได้แล้วหรือยัง เดี๋ยวจะให้ดูชุดแต่งงานก่อนนะ เปลี่ยนเสื้อผ้าชุดแต่งงาน คือตอนนี้อ่ะเราความสัมพันธ์เราอ่ะคือแต่งงานกันแล้ว ตอนนี้เรามาใช้ชีวิตหลังแต่งงานกันเข้าใจไหม ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
เก๊กไงเก๊ก
เอ้า เอ้า
คนมันหล่อ
เดี๋ยวน้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย เดี๋ยวให้ดูชุดแต่งงาน ก็ วันนี้จะเป็นคืนแรกที่เราแบบเหมือนแบบสมรสด้วยกันแต่งงานด้วยกัน แล้วเราก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ แม่ของน้องซื้อให้
อ่าฮะ
เนี่ยเห็นไหมน้องโกงเงินมา 150,000 ตอนนี้น้องรู้สึกมีเสน่ห์อะ รำคาญเสียงกระดิ่งอะไรวะ เอ้ย สนทนาก่อน ทำไมรู้สึกวิตกอ่ะ
Jelja.
เห็นไหม เห็นชุดแต่งงานยัง เห็นเปล่า
Or
อ่าเห็นละเห็นละ
คือเราเนี่ยมีนิสัยรักครอบครัวด้วยกันเหมือนกันทั้งคู่เลย น้องยังไม่บอกเลยนิสัยอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ดูนะ เศร้าด้วย อย่าทำน้องเสียใจเข้าใจไหม ไม่งั้นน้องจะวีน
นอกจากซึมเศร้าแล้วน่าจะเป็นไบโพล่าด้วย
เออ ใช่
นะฮะ
ก็มีโรแมนติกแล้วก็รักครอบครัว เหมือนกัน นี่อันนี้รักครอบครัว น้องอยากเป็นสุดยอดพ่อแม่ เนี่ยอันนี้มันมาใหม่น้องก็เลยเลือกมา แต่ของมิวอ่ะ มันจะเป็นนักเพาะกายไง เห็นเข้าฟิตเนสบ่อยอะไรอย่างงี้
อ่าฮะ จริงๆกล้ามต้องใหญ่กว่านี้นะต้องแบบ ซิกแพคแน่น
หรอ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวก็ไปฟิตเนสอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเดี๋ยวน้องซื้อเครื่องออกกำลังกายให้ที่บ้านน้องไม่อยากให้ไปออกข้างนอก กินอาหารก่อนไหม แล้วเดี๋ยวเราไปนอนหลับกัน ทานมื้อค่ำ กินอะไร มิวกินอะไร
กินอะไรกินอะไรให้ไปกิน MK
กินชีสหรือว่าสลัด หรือว่ามักกะโรนี ชีสย่างไหม กินง่ายๆ
ชีจ้า โคตรอ้วน
เออ ชีสจริงๆชีสมันไอ้นี่นะ มันมีอะไรสูงนะ แคลเซียมเหรอ มันจะมีชี
แคลเซียมก็บ้าแล้ว
สมันจะมีชีสหลากหลายชนิด อ้าว เมื่อก่อนน้องได้ยินว่ากินชีสแล้วจะสูง แล้วแต่ว่าพอมันมีชีสระบาด อุ้ย มันเป็นแซนด์วิชชีส เอาน้องหนีไปนอนแล้วอะ นั่นแหละ
รีบไง
ช้า ไม่เอาเราจะไม่นอนก่อน คืนวันแต่งงานวันแรกอ่ะ เราต้องนอนพร้อมกัน แล้วก็ต้องหันหน้าเข้าหากันด้วย
ตกลงนี่คือวันแรกตอนไหนวะเนี่ย
ก็นี่ไงวันนี้วันแรกไง แต่บ้านเราโต๊ะกินข้าวอยู่ข้างนอกนะ
อ๋อ
เนี่ยเราต้องมานั่งกินข้างนอกอ่ะ
ครับแล้วฝนตกทำไง
มันตกก็เปียกดิ
เออตอบซะแบบ
<laughs>
นะ
อ่ะ เราให้อ้วนกินข้าวก่อน นั่นแหละ
มันนั่งยิ้มอะไรมาเนี่ย
ไม่รู้ เดี๋ยวน้องมานั่งด้วยอะ
เอ๊ะ เมื่อกี้มันหายไปแล้วนี่หว่ากลับมาอีกแล้วเอ้า
ใครหาย
แซนด์วิช เนี่ย
<laughs>
ในจานไปชิ้นเดียวมันหยิบขึ้นมาก็ยังเหลือชิ้นหนึ่ง
เทพไง เดี๋ยวน้องเปลี่ยนชุดด้วยดีกว่า
ดีว่ะ
ใส่ชุดแต่งงานเหมือนเดิม อดเห็นไง ตอนแรกนะกว่าน้องจะสร้างเรามาได้อะแล้วกว่าจะแบบตกแต่งบ้านนะ วันนี้ทั้งวันเลย กว่าจะได้เล่น แล้วน้องก็ให้แต่งงานเลยเรียบร้อยเลย มิวก็เลยอดเห็น
จริงปะ
เออ ไป กินเสร็จแล้ว กินเสร็จยังเนี่ย น้องง่วงแล้ว
เขาหอเขาหอ
นี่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 พูดคุยพูดคุย แล้วก็ ทำให้รู้สึกกระปี้กระเป๋า
โอ้เราเล่นกีฬาผาดโผนไหม
ยังไงอะ <laughs> กินแล้ว
ในร่ม
ยังไง อีบ้า
กีฬาผาดโผนในร่ม
<laughs> เฮ้ย น้องโกรธ กินอยู่ได้อะน้องง่วงแล้ว เห็นไหมน้องโกรธจริงๆอะน้องโกรธจริงๆ ต้องกดหยุดดูนี่เห็นไหม น้องรู้สึกโกรธอะ
อืมน่า
น้องง่วง น้องจะนอน กินอยู่ได้ อีอ้วน เซ็งเลย เห็นไหมเนี่ยโกรธหนักมากเลยนะ ดูดิ ดูดิ
จ้ะ
น้องจะฆ่ามันนะนี่เปิดประตูเข้ามาแล้ว
เออ
เดี๋ยวน้องมานั่ง โกรธเรื่องอะไรเนี่ย
ผมเรียกร้องมันเรียกร้องอะไรเหรออยากรู้จัง
เรียกร้องยังไง
เนี่ยเรียกร้องเลย
เรียกร้อง ไม่รู้ลองกดดู เหมือนว่า ต้องการที่จะนอนหลับอะไรอย่างงี้ไง เออ ง่วงนอนอ่ะ
ฮูฮูแปลว่าอะไรอ่ะ
<laughs> นี่ไง อ้าวน้องจะไปไหนอะบิดขี้เกียจ โอ้ย เยอะจริงเว้ย
เออ
โอเค เราจะเริ่ม มีลูกกัน
ฮะ
<laughs> ไม่รอให้ซิมแบบเลือกเองละ เอ้ามิวอย่าเพิ่งนอนดิ อะไรอะ
ง่วงง่วง
เออ ตื่นมา ตื่นมา น้องโกรธอยู่นะ เห็นหน้าน้องไหม คืนแรกก็โกรธกันแล้วอ่ะ
<laughs> นางคายปวดตดเลย
อะไร น้องกำลังโกรธอยู่นะ แล้วชวนน้องมาทำอะไรอ่ะ อ้ายน้องเปลี่ยนเสื้อ <laughs>
เฮ้ยปะตะหมปะตะหมปะตะหม
อะไร เราทำอะไรกันน่ะ
อ๋อไม่ต้องจกใจนะครับเมื่อกี้ มันคือการเล่นเบสบอลใต้ร่มผ้านะ คือพื้นที่เรามีอย่างจำกัดก็ต้องใช้แค่นี้แหละครับ
ตลกอ่ะ น้องหายใจไม่ออก
ก็แบบว่า
น้องหายใจไม่ออก
ก็เหมือนกับว่า
อ๋อ
ส่งรูปรับลูกตีลูกครับประมาณนี้
<laughs> น้องหายใจไม่ออก อุ้ย
เฮ้ย
ถีบน้องทำไม <laughs> เอาตีนมาถีบน้องทำไมเมื่อกี้อ่ะ โอ้จะได้หลับสักที เอาทำไมมิวไม่หลับ
ปิด
เอาตื่นอีกเอา
ตื่น อีกรอบนึงมันบอก
บ้า อ๋อเปลี่ยนชุด อ๋ออยากใส่ชุดนี้เหรอ เดี๋ยวแล้วก็น้องจะตรวจครรภ์นะว่าท้องหรือเปล่าโอเคไหม ห้องในบ้านเนี้ยมันจะเป็นห้องเด็กแบบ2ห้อง เอ้ย2เตียงแบบนี้ เห็นไหม ไม่รู้ว่าจะได้ลูกแฝดหรือเปล่าอ่ะ
ครับ
น้องอยากมีลูกแฝด
จ้า
ทำอะไร ยืนทำอะไร ไปไหน ไปออกกำลังกาย
อยากออกกำลังกาย
เฮ้ย ออกกำลังกายแต่เช้าเลยอ่ะ โอ้ มาออกในห้องเด็กด้วย
ชอบลายผ้าม่านในนี้มากเลย ช้าง ช้างเล็กช้างน้อยช้างใหญ่ช้างใหญ่ช้างน้อยช้างเล็ก
นี่น้องออกมาแล้ว เดี๋ยวตรวจครรภ์แป๊บนึง โอ้ปวดท้องหิวข้าว ไม่รู้ว่าน้องจะท้องหรือเปล่า เย้ <laughs>
ต้องเข้าใจนะฮะว่าเชื้อพี่มันแรง
หรอ ทำไมน้องไม่ดีใจเลย ทำไมไม่ดีใจเลย
โอ้ยมันเป็นไปตามแผน
แผนอะไรเนี่ยน้องเดินคอตกมานะเนี่ย น้องไม่กล้าบอกอ่ะ น้องไม่กล้าบอกว่าน้องท้อง อะไร
มาดูท่าเดินมัน
ก็มันดีใจไง ตอนนี้หิวข้าวมาก ต้องดูแลน้องหน่อยอ่ะ เพราะว่าดูดิ มันแดงหมดเลยอ่ะ ชอบไปกินลูกอมมันไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวน้องทำอาหารเช้าให้นะ เอาเป็นไข่คนละกัน
จัดไป
โอเค ตอนนี้น้องหิวมาก มิวอ่ะ อยากดู อยากดู
อะไรอย่าดูช้างใหญ่อ่ะ
อะไร โอ้ ใส่ผ้าขนหนูอาบหรอ <laughs>
เอ้ยเอ้ยสองลายสองลาย
สองขนไง มีขนหน้าอกไง <laughs> ขนแขนขนขา
อย่าเดี๋ยวช้างใหญ่โผล่
นี่ไงช้าง ช้างโผล่จริงด้วย หลายสีเลย มีมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตอกไข่ ตอกไข่ เจียวไข่ น้องทำอาหารอร่อยนะ
เครื่องปรุงบ้านนี้มีอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย
นี่ก็มี <laughs> มีพริกไทยไง เสร็จแล้ว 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 ดูนะ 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 ชิว น่ากินไหม มีเบคอนด้วย
เดี๋ยว มันมายังไงวะ
<laughs> น้องเสกมา กินข้าวไม่รอกันเลย มาเลยมากินข้าว
อย่างเงี้ยแหละชีวิตจริงก็อย่างเงี้ยแหละ
จ้ะ เดี๋ยวขี้แตกแล้วเนี่ย กดชักโครก ทำไมต้องกดชักโครกก่อนใช้อ่ะ แปลว่าตอนเช้าน้องไม่ได้กด
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ตั้งแต่เมื่อวาน
เหรอ
<laughs> เออ
จริงอ่ะ เดี๋ยวน้องดูหนังก่อนนะ ชมรายการโทรทัศน์ รับชมช่อง รายการเด็ก นี่รายการเด็ก น้องไม่เก็บจาน เก็บให้น้องด้วย เข้าใจไหม
จ้ะ
ตกลงจะใส่ชุดนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย <laughs> เหมือนทอมรูม39เลยอ่ะ
บอกว่าทอมเหมือนผม
หรอ น้องๆ แฟนคลับน้องอ่ะ อยากให้น้องอ่ะ สร้าง ทอมอ่ะ รูม39หน้ากากทุเรียน แต่ยังไม่ได้สร้างสักทีเลย เนี่ย เป็นแบบได้เลย หล่อเวอร์ หล่อกว่าตัวจริงอีก มีอย่างเดียวที่เหมือนตัวจริงคือขนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
<laughs> ขนแบบเนี้ย จู่ๆก็มาจูบเองเลย ไม่ได้ใช้คำสั่งเลยนะเมื่อกี้ กำลังดูทีวีอยู่เฉยๆอ่ะ
เฉยเฉยอ่ะ
เฉยๆอ่ะ ดูรายการต่อสู้ดีกว่า ลูกมาจะได้แบบเป็นเซียนเทควันโด
อะไรนะเอาใหม่
เทควันโด เทควันโด
เทควันโด เทควันโด
เทควันโด
เทควันโด
ชวนน้องคุยอีกแล้วอ่ะ เอาเมื่อไหร่น้องจะท้องป่องอ่ะ อยากเลี้ยงเด็กๆแล้ว
ได้ข่าวว่าเพิ่งท้องวันแรก
เออ ก็นั่นไง
นี่ก็รีบจังเลย
ก็รีบไง โห
รีบไปไหน ต้องยังต้องปั๊มอีกเยอะ
เราไม่รู้ว่าลูกแฝดต้องอะไรอะในซิม3กินสปาเกตตี้อะบางทีก็ฟุกแบบ ใช้คะแนนเอาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แลก แต่เราไม่มีคะแนนมาแลก เดี๋ยวมีลูกคนแรกก่อนก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ใช่แฝด รู้ยังว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะ ฮะ
สมชาย
ไม่เอา น้องอยากตั้งว่าสมหญิง เอ้า จูบกันอีกแล้ว
อืม เราก็แรดพอตัวนะเนี่ยเราอะ
ใช่
เราไง
ใคร เราทั้งคู่เหรอ
เราไงเราเออเราทั้งคู่เลย
<laughs> จริงๆเนี่ยเราหุ้งกันได้ นอกจากเตียงนอนก็มีที่อื่นหลายที่
ไหนไม่อยากรู้เลยเนี่ยไหนอะ
ก็ต้องเป็นอ่างน้ำร้อนอ่ะ
ไหนว่าตรงไหน
ตรงเนี้ยจะทำสวนไหมล่ะ ถ้าไม่ทำสวนน้องจะซื้ออ่างน้ำร้อน
ทำตรงสวนนะนะ
ไม่ เราจะได้เล่นอ่างน้ำร้อนกันไง งั้นอันนี้ขายทิ้งนะ
อ่าน้ำร้อน
น้องคงไม่ทำสวนหรอก อ๋อ อันนี้แหละ อันนี้สีน้ำตาล มา มาเลย มาเลย มาแช่อ่างกัน มาแช่อ่างกัน เห็นเขาบอกว่ามีหลายๆครั้งก็จะสามารถมีลูกแฝดได้ เขาบอกว่าน้องไม่สามารถที่จะ ทำได้ขณะตอนตั้งครรภ์ <laughs> น้องลงอ่างไม่ได้
ไหนวะ
โอ้ น้องเสียใจอ่ะ มาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิรินเดเระจัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์